คนหนึ่งคนจะเปลี่ยนอะไรได้
เปลี่ยนความคิด
เปลี่ยนความเชื่อ
เปลี่ยนกระแส เปลี่ยนนิสัย
เปลี่ยนพฤติกรรม
คนหนึ่งคนจะสร้างอะไรได้
สร้างศรัทธา
สร้างแรงบันดาลใจ
สร้างวัฒนธรรมใหม่ สร้างพฤติกรรมใหม่
สร้างปาฏิหาริย์
คนหนึ่งคนจะทำอะไรได้
คนหนึ่งคน
ทำได้มากกว่าคอยวิจารณ์
คนหนึ่งคน
เลิกท้อแท้และท้อถอยได้
คนหนึ่งคนเริ่มฟังด้วยสติได้
คนหนึ่งคนคิดด้วยสติ
ทำทุกอย่างด้วยสติ
คนหนึ่งคน
รวมพลังกับคนอื่นได้
คนหนึ่งคนจะพลิกอะไรได้
พลิกประวัติศาสตร์
พลิกสิ่งที่ผิดพลาด
พลิกความแตกแยก
พลิกความเชื่อผิดผิด
พลิกลบให้เป็นบวก
คนหนึ่งคนทำอะไรได้มากกว่าที่คิด ถ้าลงมือทำ
เราเริ่มต้นที่ตัวเองได้
ต้องปฏิวัติตัวเองก่อน เริ่มแก้ไขที่ตัวเองได้
เปลี่ยนที่วิธีคิดของตัวเราเองก่อน
เริ่มต้นที่ตัวเราสำคัญที่สุดครับ
เราต้องรู้จักรักคนอื่นก่อน
ไม่ได้หวังผลตอบแทนนะคะ เราทำด้วยใจ
เอาผลประโยชน์ของส่วนร่วมมาเป็นที่ตั้ง
ช่วยคนแก่ข้ามถนนค่ะ
เปิดประตูบ้านมาส่งรอยยิ้มครับ เริ่มจากตัวเราเองก่อนเลย
ต้องไม่เอาตัวเองไปตัดสินคนอื่น
เริ่มต้นจากการรับฟังกันมากขึ้น
อย่าไปท้อถอยกับปัญหาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม
ไม่งอมืองอเท้าสุจริตสู้ชีวิต
เราต้องเริ่มที่ตัวเรา
ปลุกพลังบวกในตัวคุณ เปลี่ยนประเทศไทย เริ่มต้นที่ตัวคุณก่อน